เธอนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตรงนี้นะคะน่าเอ็นดูน่ารักมากเลยนะคะสำหรับ เอ่อขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งกับน้องชายต่างน้องโตเกียว ขอไฟหน่อยจ้าขอไฟหน่อยขอไฟสว่างหน่อยจ้าพี่จ๋า อ่า ไฟอยู่ไหนจ้า พี่จ๋า ขอไฟหน่อยได้ไหม อ่า นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าพบกับศิลปินตัวน้อยของเราก่อนนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะน้องๆน้องนางสาวที่ในวันนี้ได้เดินทางมานะคะสำหรับ โตเกียวแฟนมิทติ้งครั้งที่หนึ่งของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะคะและในอนาคตนะคะหวังว่าคงจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆและเราจะสร้างความสนุกสนานที่แปลกใหม่แบบนี้นะคะให้ทุกคนได้อิ่มเอมกันไปเรื่อยๆนะคะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเอง นะคะนี่ก็ ตื่นคนเนาะตื่นคนเนาะ เหมือนพูดวัฒนธรรมงานสงกรานต์หรือเปล่าคะ เราเราไม่ได้อยู่ในงานสงกรานต์ ไม่กินด้วยพี่เดี่ยวด้วยนะคะในปากนะ นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะสำหรับสีสันนะคะรอยยิ้มแห่งความน่ารักนะคะน่าเอ็นดูของ หนุ่มน้อยของเราแล้วก็สาวน้อยของเรานะคะขึ้นมาบนเวทีหาพี่ไม่เดี่ยวไหม เอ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 เห็นหน้าพี่เดี่ยวแล้วให้เลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะดูดูโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยใครใครอยู่บนจอคะใครอยู่บนจออ่าบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย ขอไมค์ขอไมค์ให้บอสด้วยนะคะ ขอไมค์คนจะง่วงนะคะขอไมค์หน่อยจ้า อ่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกอยู่ไหนครับ โตเกียวจะมาเอาเงินเหรอครับ เมื่อนี้ดีใจร้ายครับพี่น้อง ตอนนี้งานเราก็ถือว่าได้เริ่มทานอาหารกันแล้วนะครับการแสดงของเราก็จะเริ่มประมาณสองทุ่มตรงนะครับผมเป็นการแสดงของน้องๆจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันนี้ครับดีใจมากมายที่ เอฟ ซี ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมหรือ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นอันเดียวกันครับพี่น้องวันนี้แม่ๆพี่ๆมากันเยอะเลยจริงๆแล้วเราจะรับประมาณ หนึ่งพัน คนแต่ผมมองแล้วว่าพันคนผมมีที่เดินแล้วอันนี้บอกตรงว่าวันนี้ มาไม่ถึง พันคนเพราะว่าถ้าพันคนผมมองว่ามันอาจจะแออัดไปผมก็อาจจะจัดเป็นครั้งที่สองในรอบถัดไปเพราะว่า
ค่ะ ใช่
คนสั่งคนจองกดบัตรเข้ามาเยอะมากแต่ผมไม่สามารถรับได้เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นเหมือนอยู่วัดป่าแบบว่า มันยุงมันยำกันมันก็สิว่าหายใจแบบว่าสะดวกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีความสุขสนุกสนานกันแน่นอน
ค่ะ
มีที่ถ่ายรูปตรงนั้นถ่ายได้เลยนะครับ มีรูปพกกลับบ้านได้เลย วันนี้ศิลปินถ้าเกิดแสดงเสร็จแล้วใน part ของคอนเสิร์ตก็จะลงไป enjoy กับแม่แม่พี่ๆวันนี้ของเราทำเป็น meeting แบบกระชับมิตร ใครที่อยากชนแก้วกับทีมงานโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กวันนี้ก็เต็มที่เลยนะครับใครมีเรื่องราวต่างๆ อยากเมาส์มอยหอยสังเมาส์พื้นอะไรเงี้ยก็กระซิบมาได้
ถ่าแล้วถ่าอีกถ่าโดนถ่าโด
การรอนิดนึงบริตีรอไปเดี๋ยวบริ
นโดน
แล้วเป็นอย่างอ่ะ
ตี รอแป๊บเดียว
รอแป๊บเดียวเลยกว่าฉันจะได้เต้น
เมา พูดยิ่งกว่าสุนทรพจน์อีก
ไม่ มันเหมือนแบบเวลาเราออกงานมันจะมีคนมาเมาแบบว่าร้องร้องร้อง
ไม่
มีคนอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่มีใครเมาไม่มีใครเมา
นี่เหมือนเลย
เออ
เวลาเราพูดใช่ไหม
ใช่
หมายสมมติสมมติไง
เธอฉันมาสองทุ่มเธอร้องกี่ทุ่มคะ
อ่า
สี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่ม
เออ แล้วแล้วฉันรอนานไหมคะสองชั่วโมงค่ะ
ได้ ก็ร้องให้แล้วไงเออได้
เออว่า
ก็น่า
เออ
แล้วว่าต้องเพลงนี้
เป็นเพลงคลอ
แล้วเพลงประจำเลยนะเขามีท่านะ
เพลงประจำไม่ตอนแรกหนูเจอมันหนูบอกว่าร้องเอินไอใช่ปะมันบอก
เพลงประจำ
เออ
ไม่ มันร้องขอบคุณแฟนเพลง
ตามจริงอ่ะเพลงแรกไม่มีไม่มีใน list นะแต่ว่านางอยากเออก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปสุดๆ
ไม่มีนี่หรอ แล้วเป็นท่าที่เบสเต้นตลอด
เออ
เพราะเวทียังไม่หยุด
อันนี้ขนาดมันยืนรอถ่ายรูป
ขนาดละขนาดรอถ่ายรูปยังต้องรอมันพูดอ่ะ
เขาอยู่ยังไงก็นายเรา
เบส
คือ
ผู้บีเขายืนรอคุณถ่ายรูปนะ
เอาลูกมา
รูปอะไรเขาวิดีโอเนี่ย
เอาวิดีโอวิดีโอ
เอาบอก
ไม่ไม่ของฉันลูก
วิดีโอวิดีโอ เออเอาโบกมือทักทายหน่อย มีอะไรอยากจะบอกไหมเขารอเขารอคุณร้องเนี่ย
อะไรนะครับ
เขารอคุณร้องเพลงอ่ะ มีอะไรจะบอกเขา
รอไป
สองชั่วโมงอ่ะ
รอไปเถอะขนาดรอคนอื่นได้รอขนาดกว่านี้อยู่
เออ
หมายถึงใครอ่ะ อุ้ยรอเพลงน้อยใจว่ะหมายถึงใครอ่ะ
เบสมีแล้วเหรอ
เออ
ฮะ
ขนาดรอคนอื่นนานกว่านี้ยังรอได้เลย
เบสมีแล้วเห
เออ
รอเพื่อนแค่นี้ก็ไม่เป็นไร
รอ นิด
รอใครบอกว่าเป็นรอใคร
ไม่รู้อ่ะ
มันยังไม่รู้เลยว่าหนูรอใคร
ว่าจะเพลงช้าหรือเพลงเร็วนางจะเต้น แล้วฉันก็ต้องออกไปเต้นกับ
เออ
อ้าวหนูหนูก็ทำจริงนะหนูก็ทำจริงนะ
นางเพลงอะไรก็ไม่รู้ก็รำไปทั่ว
เพลงช้าก็เต้นด้วยนะ
รำเลยจ้า
ไปเราถ่ายรูปกัน
ตั้ง
อ่ะถ่ายรูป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 
เอามุมไหนมุม
เหนื่อยมากเลยอ่ะทำไมเหนื่อยจังวะเต้นเยอะไป
ไม่เธอไปดูคลิปในโทรศัพท์
เบสเต้นแรงมาก
เอ๊ะ นี่ในโทรศัพท์เป็นเยอะมากค่ะลูก
ไม่ แล้วแบบ ไลฟ์สดอ่ะ เอา
ในกล้องเบส
ตอนแรกจะเซ็นพรีเซนเตอร์กูคิดแล้วเนี่ย
ก็ที่ก็ที่ก็อยู่
อุ้ยวิดีโอกันเหรอ
วิดีโอนะวิดีโอ
ขนาดหลังเวทียังพูดอ่ะ
ขนาดเราไม่ยังไม่หยุด
อันนี้ขนาดมันยืนรอถ่ายรูป
ขนาดละขนาดรอถ่ายรูปยังต้องรอมันพูดอ่ะ
เขาอยู่ยังไง
เบส ผู้บีเขายืนรอคุณถ่ายรูปนะ
เอาลูกมา
รูปอะไรเขาวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
ไม่ไม่ของฉันลูก
วิดีโอวิดีโอ เออเอาโบกมือทักทายหน่อย มีอะไรอยากจะบอกไหมเขารอเขารอคุณร้องเนี่ย
อะไรนะครับ
เขารอคุณร้องเพลงอ่ะ มีอะไรจะบอกเขา
รอไป
สองชั่วโมงอ่ะ
รอไปเถอะขนาดรอคนอื่นได้รอนานกว่านี้อยู่
เออ
หมายถึงใครอ่ะ อุ้ยรอเพลงน้อยใจว่ะหมายถึงใครอ่ะ
เบสมีแล้วเหรอ
ขนาดรอคนอื่นนานกว่านี้ยังรอได้เลย
เบสมีแล้วเห
เออ
รอเพื่อนแค่นี้ก็ไม่เป็นไร
รอ เบส
ไม่รู้อ่ะ
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูรอใคร
เอาภาพนิ่งภาพนิ่งกล้องก็ลงเบสก็ลงเบส
พวกเรานี่ก็ไปเรื่อยเหมือน
หนึ่ง
แล้วเขาจะปล่อย
กันนะ
สองเอ้ยสวยสวยมุมนี้สวยเลย
ให้เราดู
โอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง แบบ
ขอบคุณค่ะ
อย่าบอกนะกลับเลย
กลับ
งานมีงานเช้าไง
ถ่ายถ่ายพี่พี่ขอถ่าย
แบ็คตอบอะไรล่ะ
เออไปรับตรงนั้นไม่ดอกนะ
ส่งหัวอย่างนี้เลย
บอกงาม
ขอขอถ่ายตรงนี้ก่อนตรงนี้โอเค
บอกงาม
เนี่ย
ตรงนี้ก่อน
มันเป็นปีหลอกไหม
อ่ะ
เร็วๆยืนจะไม่อยู่แล้ว
เอา
บวยมาบวยมา
ไปเต้นต่อเดี๋ยวจะไปจะไปเต้นด้วย
ไปเต้นต่อ
เพลงเมื่อกี้มันสุดละ
เอาเพลงเดียวเหรองั้นกลับ
ไม่เมื่อกี้มันสุดแล้ว
เอากลับแล้ว เอากลับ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 
เอาเหรอแม่งั้นหนูกลับละ
เดี๋ยวเพิ่งกลับ
สปอนเซอร์อ๋อ
ให้เปลี่ยนชุดก่อนแน่
เขามีชุดหล่อต้องรอชุดหล่อเขาก่อน
ให้เปลี่ยน เออ
จะก็ชุดหล่อ
ไปแล้วเธอฉันกลับก่อนเพราะว่ามีงานสวัสดีค่ะ
เจอกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เจอกัน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ เบสใส่สุดไปแล้วถือว่าใส่
ค่ะ
เจอกันนะ
สุด
มันคุ้มแล้วนะ
เจอกันเจอกันสวัสดีครับเจอกัน
สวัสดีค่ะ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 
ผู้ใหญ่แล้วเลยค่ะเธอ
ไปแล้วไปแล้วสวัสดีนะ
เต้นเดี๋ยวรอ ด้วยความรักและความห่วงใยพวกเราพร้อมพัฒนาและปรับปรุงนะครับเพื่อแฟนคลับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงนะครับเรื่องทุกอย่างกิจกรรมต่างๆอาจจะมีบกพร่องบ้างนักร้องบางคนอาจจะผิดพลาดไป
นางจะร้องเพลงกี่โมง พูดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว เมื่อไหร่จะได้ฟังเพลง ยัง ยังจะพูดอยู่ อยากฟังเพลง
นะครับก็อาจจะขอความกรุณาแก้ไขใหม่เพื่อผลงานที่ดีนะครับของแฟนคลับแฟนเพลงและกับ เอฟ ซี นะครับผมที่มากมือนี้ ว่ามีอย่างครับพี่น้องนอกจากความตั้งใจพัฒนานะครับและเติบโตทุก
อย่างครับอยากเว่า
เขาพูดเก่งนะเขาพูดเก่งนะเออ
ทุกการเติบโตก็คือกำลังใจจาก เอฟ ซี
ชั่วโมง
เราไม่มีวันนี้แน่นอนถ้าเราไม่มี
หนูมาสองทุ่ม
เอฟ ซีโตเกียวมิวสิกครับ
ตอนนี้สี่ทุ่มยังไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะ
โอ้ยได้ฟังแล้ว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 
ขอฝากผลงานเพลงนี้นะครับเป็นแค่หัวใจ
ยัง อยากออกปากอยู่
ยัง ยัง
ลองเพลงกับว่มวนเสียงกับพอดี
มาสองทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มอ่ะยังไม่ได้ฟังเพลงอ่ะ
แต่เป็นจังไหนพี่น้องโชคชะตาฟ้าลิขิตมาต้องพยายามเสียงดีออกหากินเจ้าของก็มีพรสวรรค์และเอาพรแสวงแยกเขาใส่
เข้าเพลงแล้วเขาเข้าเพลงแล้ว
ไม่จบ
ลองเพลงอะไรคือมูเอาเอาอะไรไปแลกกับสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรเป็นไงบ้างครับคุณเบส
ฉันพูดแล้วร้องเพลงได้ว่าจะเต้น
เอา ที่บอกดีเลย
ร้องเถอะร้องเถอะฉันเต้น
เพลงดีเขาคือลองคนเดียวเขาเสียงดีเขาลองซะ
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้มาสั่งนี้ เพลงอะไรก็ได้แล้ว
แดนเซอร์พร้อมแล้วอ่ะ
เพื่อพร้อมแล้วเหรอ
แดนเซอร์พร้อมแล้ว
เร็ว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 